สวัสดีครับ ผมเซลวินครับ มาพร้อมกับ SUZUKI CIAZ รุ่นใหม่ล่าสุด คันนี้เลย รุ่นนี้จะเป็นรุ่น GL เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด เพราะให้ความคุ้มค่าคุ้มราคา ไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์ฮาโลเจน ให้ความสว่างชัดเจน กระจังหน้าได้ปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าสีดำเงาแบบนี้เลย เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ส่วนรุ่นนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ลูกค้าต้องติดตั้งเพิ่มครับ ล้อจะเป็นล้อกระทะพร้อมฝาครอบล้อ ขนาดยาง หนึ่งแปดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบห้า ครับ และไฟเลี้ยวจะอยู่ตำแหน่งแก้มซ้ายและขวาของตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมพาเดินชมรอบๆคันก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปดูภายในกันครับ ส่วนน้ำมันเชื้อเพลิงเติมได้ สาม เกรดเลยนะครับ เก้าห้า เก้าหนึ่ง และ อี ยี่สิบ ครับ ระบบเบรก เอ บี เอส อี บี ดี หน้าดิส หลังดัม ช่วงล่างด้านหน้าเป็นแม็กเฟอร์สันสตัด ด้านหลังเป็นทอร์ชั่นบีมครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นกล้องถอยหลัง ภาพจะแสดงโชว์ที่หน้าจอภายในรถครับ มาดูที่เก็บสัมภาระด้านหลังกันบ้างนะครับ ให้ความกว้างมากเลย จุได้ถึง ห้าร้อยหกสิบห้า ลิตรเลยครับ มาดูภายในกันบ้างครับ ภายในให้ความกว้างมากๆเลยนะครับ อ่า นี่ครับ รุ่น GL ส่วนภายในให้ฟังก์ชันพื้นฐานมาครบครันเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้าง ปรับไฟฟ้า แต่ว่าจะพับด้วยมือนะครับ กระจกทั้งสี่บานไฟฟ้าหมดเลยครับ พวงมาลัย power ปรับสูงต่ำได้ด้วย ระบบเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ ซี วี ที ขับขี่ได้ลื่นไหลประหยัดน้ำมัน ในรุ่น GL รุ่นใหม่รุ่นนี้ก็ยังให้หน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว เป็นระบบ Android Auto Apple CarPlay มาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เกียร์ถอยหลัง กล้องด้านหลังก็จะแสดงโชว์ที่หน้าจอแบบนี้เลย ปุ่มเปิดฝาท้ายอยู่ตรงนี้ครับ ใช้เพียงนิ้วกด ด้านล่างจะเป็นที่เปิดฝากระโปรงหน้าครับ เพียงดึงเข้าหาตัวก็เปิดแล้ว ที่เปิดฝาถังน้ำมันอยู่ที่พื้นพรมตำแหน่งนี้นะครับ เพียงดึงขึ้นมาครับ เดี๋ยวผมพามาชมเบาะนั่งด้านหลังกันบ้างนะครับ ว่าจะให้ความกว้างความสบายแค่ไหน นี่นะครับ เบาะนั่งด้านหลัง จะให้ความโปร่งความกว้างนะฮะ ดูสบายตา นั่งได้ไกลขึ้นครับ นั่งไม่เมื่อย รุ่นนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่คันนี้ลูกค้าสั่งติดเบาะหนังเพิ่ม ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ